โอ้ย เบิ่งบ้านพี่น้องมื้อนี้ พาข่อยอ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ หน่อไม้ส้มอ่อนอั่วรั่วอยู่ <laughs> ข่อยคือสิกินเป็น นี่ อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มน้ำปลาแดกหอมๆพี่น้องเอ้ยข่อยคือสิกินเป็นละบาดแต่ว่าข่อยอยากสเต็กเนาะ เออเอาพาข่อยกินแต่อ่อมหน่อไม้ส้ม วนเวียนอยู่กับหน่อไม้นี่ล่ะเอาอันมื้อนี้ก็อ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ่เนาะหอมๆใส่ผักอีตู่นำโอ้ยเบิ่งติล่ะ ข่อยคือสิกินเป็นละบัดนี้เอ้ย โอ้ย เกิดเป็นมื้อ กินแต่หน่อไม้มื้อนี้ก็หน่อไม้ส้ม อิหยังนี่แม่นี่
เออ กินมันไปเถอะลูกเอ้ยมันโรคโควิด อ่อมหน่อไม้ส้มเนี่ยลูกมันหาเงินยาก
อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ชีวิตข่อย แจ่วปลาแดก ชีวิตข่อยพอเลยหาแนวนี่ล่ะ จ้ำแจ่ว มากินสเต็กออกแบบเป็นเนื้อๆน่ะนะ แม่ข้อยก็เฮ็ดแต่ หน่อไม้ให้กินเบิ่งเด้อ อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย ข้อยละกินบ่เป็นแนวนี้ กินบ่เป็น แซ่บ